มันก็ปลูกผักเลี้ยงเป็ดอยู่แค่นี้แหละมันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของแพงๆให้แม่ล่ะฉันน่ะอายเขาจริงๆที่มีลูกคนโตที่ไม่เอาไหนอย่างแก
เนี่ยเหรอไอคนที่ว่าได้ดิบได้ดี ดีแต่ปากไม่ว่า
เอ้พี่ดินแกน่ะอิจฉาน้องจริงๆเลยนะ
แม่เลิกเข้าข้างจนไม่ลืมหูลืมตาได้แล้ว
ไอ้ดิน อุ้ยมาพอดีเลย
แม่ คิดถึงจังเลยอ่ะ นี่ออกมารอต้อนรับฉันเลยเหรอเนี่ย
ก็ลูกสาวคนเล็กแม่กลับมาจากกรุงเทพทั้งทีแม่ก็ต้องดีใจเป็นของธรรมดา
น่ารัก นี่แม่ สุขสันต์วันเกิดจ้า นี่มีแต่เสื้อผ้าสวยๆแพงๆนะเลยนะเนี่ย
โอ้ดูท่าน่าจะแพงน่าดูเลยนะ
โอ้ยแม่ แค่เนี้ยขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอก แม่ก็รู้ว่าตอนนี้ฉันใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพอะสุขสบายจะตาย หน้าที่การงานฉันก็ดี มีเงินซื้อเสื้อผ้าแพงๆสวยใส่ตั้งเยอะแยะ ฉันก็อยากให้แม่ใส่ชุดสวยๆบ้างไง
หืมสมแล้วที่เป็นลูกรักของแม่ดาวนี่ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเลยจริงๆอืมจ้ะ
จ้ะหอมแก้มที
สวัสดีจ้ะแม่ นี่ไข่เป็ดจากฟาร์มฉันเอง ฉันเอามาฝาก
โอ้โห นี่พี่ดิน วันเกิดแม่ทั้งทีอ่ะ พี่เอาแค่ไข่เป็ดมาฝากแม่เนี่ยนะ โอ๊ย พี่ไม่คิดจะลงทุนหน่อยเหรอ
นั่นน่ะสิดูอย่างดาวสิกลับมาจากกรุงเทพน่ะซื้อเสื้อผ้าแพงๆอ่ะเอามาให้แม่แกนี่จริงๆเลยทำอะไรเนี่ยไม่ได้ครึ่งของน้องแกเลยนะ
แม่ ที่ฉันเอาไข่เป็ดมาฝากแม่เนี่ย ก็เพราะอยากให้แม่กินของดี ถึงมันจะเป็นไข่เป็ดเนี่ย แต่มันก็เป็นไข่เป็ดออร์แกนิก ดีต่อสุขภาพนะแม่
พี่ดิน แต่นี่มันวันเกิดแม่เลยนะพี่ พี่ควรจะหาของที่มันดูแบบมีค่ามีราคามากกว่านี้หรือเปล่า พี่รักแม่จริงปะเนี่ย
นี่ดาว ไข่เป็ดแต่ละฟองเนี่ย พี่เลี้ยงเป็ดแบบปลอดสาร และพี่ก็คัดไข่แต่ละฟองเนี่ยด้วยมือของพี่เอง มันไม่มีค่าตรงไหน และการที่พี่เอาไข่เป็ดมาให้แม่เนี่ย มันก็ไม่ได้แสดงว่าพี่เนี่ยรักแม่น้อยลงกว่าดาวเลยนะ
พอพอช่างเถอะดาวพี่แกน่ะก็ได้แค่เอาไข่เป็ดน่ะมาให้แม่แค่นั้นแหละวันวันหนึ่งน่ะมันก็ปลูกผักเลี้ยงเป็ดอยู่แค่นี้แหละมันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของแพงๆให้แม่ล่ะ
แม่ทำไมพูดกับฉันแบบนี้อ่ะ
ก็ฉันพูดความจริงฉันมีลูกสองคนและได้เป็นหน้าเป็นตาให้แม่อยู่ได้คนเดียวฉันน่ะอายเขาจริงๆที่มีลูกคนโตที่ไม่เอาไหนอย่างแก
แม่
ไปไปเถอะดาวเข้าบ้านไปแม่ทำกับข้าวไว้เยอะเลยไอ้ดินเดี๋ยวไปช่วยแม่ยกกับข้าวในครัวด้วยนะ
จ้ะแม่
ไป อยากกินกับข้าวฝีมือแม่จะแย่อยู่แล้ว
เอาแม่ของโปรดแม่นะกินเยอะๆ
เนี่ยดาวกินเยอะๆนะลูกอยู่กรุงเทพอ่ะคงไม่ค่อยได้กินของอร่อยๆแบบนี้เท่าไหร่หรอก
โอ๊ยใครบอกล่ะแม่ที่กรุงเทพนะอาหารการกินน่ะดีกว่าที่บ้านนอกเราตั้งเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกพิซซ่าสเต็กอะไรอย่างเงี้ย
โหยแกพูดซะแม่อยากจะลองกินอาหารเมืองกรุงอยู่บ้างเลยอยู่เนี่ยกินแต่ไข่กับผักที่เจ้าดินเอามาให้อ่ะ เบื่อจะแย่อยู่แล้ว
แม่ของที่ฉันเอามาให้แม่เนี่ยก็มีแต่ของดีๆมีประโยชน์ทั้งนั้น ฉันเห็นว่าแม่แก่แล้วเนี่ยก็อยากให้แม่ได้กินของที่ดีต่อสุขภาพ
ของดี มีปัญญาหาให้แม่ได้แค่นี้มากกว่ามั้ง ดูก็รู้น้ำหน้าอย่างพี่อ่ะไม่มีปัญญาซื้อของแพงๆให้แม่กินหรอก
ยายดาว พูดแบบนี้มันจะดูถูกกันมากไปแล้วนะ
มันจริงนี่สู้ฉันก็ไม่ได้ มีหน้าที่การงานที่ดีอยู่ในกรุงเทพโอ้ก็ยังว่าแหละพี่มันไม่ฉลาดเท่าฉันนี่ก็เลยต้องมานั่งดักดานทำไร่ทำสวนอยู่ที่บ้านนอกนั่นแหละถูกแล้ว
ยายดาว ถ้าไม่รู้อะไรเงียบไปดีกว่า ที่ฉันอยากอยู่บ้านนอกทำไร่ทำสวนแบบนี้ เพราะว่าฉันอยากดูแลแม่ ยามแม่เนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย
โอ๊ยไม่ต้องมาทำตัวเป็นลูกที่ดีหน่อยเลยฉันว่ามันก็แค่ข้ออ้างของคนที่ไม่มีน้ำยามากกว่า
นี่ยายดาว เนี่ยเหรอที่ว่าได้ดิบได้ดีที่กรุงเทพไหนล่ะเงินสักบาทเนี่ยเคยถึงมือแม่บ้างไหม เวลาแม่ป่วยเนี่ยก็ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนค่ารักษาแม่ล่ะก็มีแต่ฉันไม่เหรอที่จ่าย เนี่ยเหรอไอคนที่ว่าได้ดิบได้ดี ดีแต่ปากไม่ว่า
นี่พี่ดินพี่กล้าว่าฉันเหรอ แน่ดูดิพี่ดินว่าฉันน่ะ
ไอ้ดินไอ้ดินพอแล้วแกน่ะอิจฉาน้องจริงๆเลยนะ
ฉันไม่ได้อิจฉาฉันพูดความจริงแม่เลิกเข้าข้างจนไม่ลืมหูลืมตาได้แล้ว
ไอ้ดินแกกล้าว่าฉันเหรอฉันน่ะเป็นแม่แกนะ
ฉันรู้ว่าแม่เป็นแม่แต่แม่เนี่ยเคยเห็นฉันเป็นลูกหรือเปล่า
ไอ้ดิน ถ้าชีวิตแกน่ะยังเป็นได้แค่ชาวไร่ชาวสวนกระจอกกระจอกแบบนี้ แกก็ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรฉันทั้งนั้น
ช่วยไม่ได้นะพี่ พี่ทำให้แม่โกรธเองอะ
พอใจแกแล้วใช่ไหมสะใจแกแล้วใช่ไหมดาว
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลนางดาว ทำไมแกเงียบไปเลยวะ สรุปมันยังไงเนี่ย
โอ้ยใจเย็นก่อนดิพี่นี่ฉันเพิ่งมาถึงบ้านแม่วันนี้เองนะอีกอย่างตอนนี้พี่ชายฉันก็อยู่ที่บ้านแม่ด้วยอ่ะฉันยังหาจังหวะไม่ได้เลยเนี่ย
แกจะให้ฉันทำไงวะ เจ้าหนี้อ่ะตามทวงอยู่มารอมาล่อแล้ว เราสองคนไม่มีทางเลือกนะเว้ย ถ้าแกไม่มีเงินมาใช้หนี้ แกกับฉันได้กลายเป็นศพแน่นางดาวเอ้ย
โอ้ยฉันรู้พี่ฉันรู้แต่พี่อดทนก่อนได้ไหมเดี๋ยวฉันหาโอกาสมาเหมาะก่อน
ฉันอดทนไม่ได้แล้วเว้ย ชีวิตเราสองคนเนี่ยเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ถ้าแกยังไม่อยากตาย แกจะทำอะไรก็รีบทำ อย่าชักช้าอยู่ รู้ไหม
เออเออรู้แล้วแค่นี้ก่อนนะ เฮ้ย ยังไงดีวะเนี่ย
เออได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้ยายดาวมันแล้วเดี๋ยวไปผัดกะเพราให้มันอีกอย่างหนึ่ง
มีอะไรกินเนี่ย เปล่าแม่ ขอโทษนะแม่แต่ ฉันจำเป็นจริงๆอะ
ยายดาว นั่นแกทำอะไรอ่ะ เอาอะไรซ่อนไว้ข้างหลังเนี่ย
เปล่า ฉันฉันไม่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร แล้วทำไมถึงหน้าซีดตัวสั่นขนาดนี้
เอ๊ะ บอกว่าไม่ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรไง
ดินดาวเออาอะไรกันดังเข้าไปถึงในครัวเลย
ก็ฉันเนี่ยกะจะไปช่วยแม่ในครัว แต่ว่าเห็นยายดาวเนี่ยมันทำลับๆล่อๆกับกระเป๋าแม่น่ะ
รับรับรออะไรพี่มั่ว แม่อย่าไปฟังพี่ดินเขานะ ฉันแค่เห็นกระเป๋าแม่เปิดอยู่ฉันก็เลยจะเข้ามาช่วยปิดให้แค่นั้นเองอะ
แน่ใจนะดาว
แน่ใจสิพี่ นี่พี่จับผิดฉันเหรอ แม่ดูสิพี่ดินน่ะเขาชักจะอคติกับฉันมากเกินไปแล้วนะเนี่ย
นั่นเสียดินแกจะคาดคั้นอะไรน้องมันนักหนา ฉันรู้หรอกนะว่าแกนะอิจฉาน้องแต่หน้าฉันน่ะให้มันน้อยๆหน่อย
แม่ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ฉันน่ะเห็นยายดาวเนี่ยมันทำตัวแปลกๆจริงๆ
แม่เดี๋ยวฉันไปช่วยแม่ทำครัวดีกว่าอย่าไปเสียเวลาทะเลาะกับพี่ดินเขาเลย
เดี๋ยวดาว
ไว้ไปพี่
ดาว นี่มันทองแม่นี่ แล้วทำไมไปอยู่ในกระเป๋าดาวได้ล่ะ
เออ ดดดำไม่รู้ดำดำไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง ก็พี่เนี่ยเป็นคนเห็นกับตาว่าดาวเนี่ยเป็นคนเอาของพวกนี้ใส่กระเป๋าด้วยมือของดาวเอง
จริงเหรอดาว นี่ดาวขโมยของแม่เหรอ ดาวทำแบบนี้ทำไม
เออดาวดาว ฉันก็
บอกมานะดาว ไหนว่าไปทำงานในเมืองกรุงได้ดิบได้ดีมีตังค์ แล้วทำไมดาวถึงทำแบบนี้
โอ๊ย เออบอกบอกบอกก็ได้ คือ คือฉันกับแฟนอะ เป็นหนี้นอกระบบ แล้วตอนนี้เจ้าหนี้มันมาตามทวงอะ ถ้าเกิดว่า ฉันหาไปคืนมันไม่ได้ตอนเนี้ยมันขู่จะฆ่าฉันทั้งสองคนเลยอะฉันก็ไม่รู้จะไปยืมใครแล้วเนี่ยนี่มันก็เป็นทางเลือกสุดท้ายฉันแล้วฉันก็เลยต้องใช้วิธีนี้เนี่ย
ฮะ ไหนดาวบอกว่าไปทำงานได้ดิบได้ดีอยู่สุขสบายไงล่ะลูก
ฉันก็โกหกแม่ไปงั้นแหละ ชีวิตในเมืองกรุงอ่ะมันไม่ได้สุขสบายแบบที่เราคิดหรอกแม่ เศรษฐกิจก็ยิ่งไม่ดีอยู่ช่วงนี้ไหนจะเป็นหนี้อีกอ่ะ แค่ฉันเอาชีวิตรอดมาทุกวันนี้มันก็บุญหัวมากแล้วอ่ะ
โธ่ดาว โอ้ยแม่จะเป็นลม
แม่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 
แม่ฟื้นแล้วเหรอจ๊ะ
แม่ คือฉันฉันขอโทษนะที่ที่ฉันทำให้แม่เป็นแบบนี้อ่ะ
แม่เขายังชั่วแล้วแหละ ว่าแต่เรื่องของแกเถอะดาว สรุปนี่ไปติดหนี้เขามาเท่าไหร่
ห้าแสนจ้ะ
ห้าแสน
ห้าแสน โอ้โหแล้วนี่แกไปกู้อะไรมาได้เยอะแยะขนาดนี้
โอ้ย ตอนแรกมันก็ไม่เยอะขนาดนี้หรอกพี่แต่ กู้ไปกู้มาดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ รู้ตัวอีกทีก็เป็นหนี้เขาตั้งเยอะแล้วเนี่ย
นี่นางดาวแกรู้ไหมว่าหนี้นอกระบบอ่ะดอกเบี้ยมันโหดขนาดไหน
พี่ดินไม่ช่วยแล้วอย่ามาซ้ำเติมฉันได้ปะ แม่ดูสิพี่ดินน่ะไม่ช่วยแล้วยังมาซ้ำเติมฉันเพิ่มอีกแทนที่จะให้กำลังใจกันน่ะ
แต่แม่ว่าที่ดีมันพูดก็ถูกนะดาว เงินตั้งเยอะขนาดนั้นน่ะ ให้แม่เอาสมบัติให้ดาวไปขาย มันก็ไม่พอใช้หนี้หรอกเงินตั้งห้าแสนน่ะ
โอ๊ย ก็ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วนี่แม่ โอ๊ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันไม่มีเงินให้มันน่ะมันต้องตามมาฆ่าฉันแน่ๆเลยอ่ะฉันยังไม่อยากตายนะฉันยังไม่อยากตายอ่ะ เฮ้ยฉันทำยังไงดีฉันยังไม่อยากตายแม่ฉันยังไม่อยากตายอ่ะ โอ้ยฉันไปหาเงินจากไหนอ่ะ
อ่ะ รับบัตรนี้ไว้ ในบัตรนี้มีเงินเก็บอยู่ห้าแสน
อะ อะอะไรนะพี่ห้าแสน พี่มีเงินเยอะขนาดนี้ได้ไงอะ
ก็เงินจากการทำไร่ทำสวนฟาร์มเป็ดของฉันและผลผลิตที่ได้จากฟาร์มเนี่ยฉันก็เอาไปขายห้างใหญ่ๆมาหลายปีแล้ว
ฮะ อะไรนะทำไมแม่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
ถ้าแม่สนใจฉันเหมือนสนใจยายดาวเนี่ยป่านนี้แม่ก็คงรู้ไปนานแล้วและที่ฉันไม่บอกแม่เนี่ยว่าฉันมีเงินก็เพราะว่าฉันอยากจะให้แม่ภูมิใจว่าฉันทำได้จริงๆไม่ใช่ว่าเห็นว่าฉันทำได้เงินนั้นมากมาย
โทษดินแม่ขอโทษนะที่แม่เคยดูถูกแก ว่าโง่อยู่แต่บ้านนอกที่ไหนได้แกกลับได้ดิบได้ดีมีเงินทอง ส่วนเยดาวอ่ะ ไปกรุงเทพกลับไปติดหนี้เขาหัวโตมา แม่นี่เป็นแม่ที่ใช้ไม่ได้จริงๆ
ก็ฉันบอกแล้วไงที่ฉันไม่ไปทำงานกรุงเทพเนี่ยเพราะว่าอยากดูแลแม่
พี่ดิน ยังไง ฉันก็ ขอบคุณพี่มากนะที่ยังเห็นแก่ความเป็นพี่น้องกันให้เงินฉันไปใช้หนี้ตั้งห้าแสนอ่ะ
ใครบอกว่าฉันให้ฟรีๆฉันให้ยืมโว้ย แกกับแฟนเนี่ยต้องมาทำงานใช้หนี้ที่ฟาร์มฉัน
ฮะ อะไรนะพี่ ให้ ให้ฉันไปทำงานที่ฟาร์มไม่เอาอ่ะจะให้ฉันมาทำงานอยู่บ้านนอกเนี่ยนะ
อ้าวถ้าแกไม่ทำเนี่ยก็เอาบัตรคืนมา แล้วก็ไปหาเงินใช้หนี้เอง ฉันอุตส่าห์ยื่นโอกาสให้ เห็นว่าไปทำงานในกรุงเทพมาลำบากกลับมาทำงานบ้านเราไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อ ก็ได้ ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วนี่